สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับมาเบิ่ง ระดับน้ำและปริมาณน้ำแกงพี่น้อง ตอนนี้ประชิด ตีนบ้านแล้วครับ ไหลทะลักไม่เรื่อยครับสูงขึ้นเรื่อยๆครับ มารอบสองพี่น้อง น้ำมารอบสองที่สองครับหน้าถ้ำ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับน้ำมารอบที่สองพี่น้อง พี่ เขาให้นี่กระท่วมเบิดละพุ่น เขาหน้าปังมันกระท่วมมาแล้วครับนี่ นี่ครับ ปริมาณน้ำระดับน้ำสูงขึ้นนี่ครับเขาอีกฝั่งนึงเขียวๆกับ เขาสูงอยู่ไหนนะครับนี่ เริ่มสี มิดละ นี่ครับ เป็นหน้าถ้ำครับนี่ ระดับน้ำก็ สีท่วมถนนเลยพี่น้อง ถนนทางไปหน้าครับนี่ เหลือไปถึงสามสิบเส้นพี่น้องเอ้ยนี่ แต่ก็สีท่วมถนนแล้ว น้ำนุนดันท่อขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ ไหลมาอีกฝั่งหนึ่งของ ถนน นี่ ดันประสูงครับนี่ น้ำไหลย้อนขึ้นมาแล้วครับปริมาณน้ำสูงขึ้นแล้ว น้ำนุนขึ้นเรื่อยๆครับนี่ เขาหน้าปลังกับบริเกียวพี่น้องใกล้น้ำท่วมแล้ว มิดเบิดเลยเขาหน้าปลังครับ ชาวบ้านมากางม่องมี หาปูหาปลากัน ครับ เดี๋ยวป้าเพื่อนๆชมบรรยากาศไปเบิ้ง น้ำแกงอีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้ถนนไปหน้าครับ ข้างๆกับต้นยูคาลิปตัส ฝั่งนี้สีโน่นน้อยๆครับสูงน้อยน้ำท่านท่วม นี่ครับน้ำแกงมารอบที่สองพี่น้อง รู้สึกว่าสีไหลก็เก่าครับขึ้นเรื่อยๆครับ ขึ้นเรื่อยๆน้ำแกงอะไร เขาสูงเติบนะครับนี่ซิมิดละ ครับ ท่วมต่อเนื่องนะครับ เมื่อจอดหาปลาก็มี นี่ครับ น้ำสูงขึ้นเรื่อยๆครับ อีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามถนนก็ตรงข้ามก็เริ่มขาวแล้วครับน้ำ น้ำแกงเริ่มขาวผากแล้ว นี่ครับ ให้ท่วมมิดเลยพี่น้องขาวผากเลย อันนี้ลุมเติบได้พี่น้องนี่มันเลยน้ำสูงปริมาณน้ำสูงครับ ลุงเพิ่นมากลางม่องครับ
อีก
น้ำน้ำน้ำมาได้อาทิตย์กว่าเนาะ
เออประมาณอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์กว่าๆนั่นแหละ
เพิ่นมากลางม่องประจำ อาทิตย์กว่า นี่นี่ปริมาณน้ำพี่น้อง
นี่ที่ท่วมถนนนี่เลย
ที่ท่วมถนนเลยนะครับนี่มารอบสองน้ำมารอบสองน้ำแกงมารอบสองนี่ที่ท่วมถนนแล้วนี่
อันท่วมตัวนี้ก็ค่ำมับเลยเนี่ย ตีนบ้านมับเลย
การท่วมถนนมองนี่ก็ฮอดตีนหมู่บ้านเลยครับนี่
ที่หมู่บ้าน
น้ำ
นี่แหละที่
อันนี้หน้าผมครับเหือก็มาจอดหาปลานี่ครับ น้าผมก็ท่วมมีเลยพี่น้องเอ้ย เป็นหน้าถ้ำครับนี่ ไปมาน้ำสูงตายเลยเฮียมาจอดหาปลาแล้วท่วมรอบนี้คือคือสิบกยากครับ น้ำมาสูงเรื่อยๆท่วมงวดนี้ก็คือ จบแล้วครับ นี่ครับ ขาวผากไว้แล้วครับน้ำ ขาวผากไว้แล้วครับ น้ำไหลตาถนนแล้วครับที่ท่วมถนนช่วงล่างแล้ว น้ำเริ่มนุนๆขึ้นไปเรื่อยครับ ทาง ไปหน้าท่วมแล้วครับฝั่งนี้ท่วมแล้ว ท่วมถนนแล้วครับ เที่ยวเจ้าน้อยกับเที่ยวบ่ได้ครับสัญจรบ่ได้แล้ว มารอบสองนี่ก็หมดหวังแล้วครับน้ำหน้าถ้ำก็ เขาก็สิบริเกียวคือเก่าแล้วครับ ท่วมเกือบทุกปีครับ บ่มีปีใดบ่ท่วมครับ เปอร์เซ็นต์หน่อยหลายสิบ่ท่วมครับท่วมเกือบทุกปีเลยครับหน้าถ้ำ นี่ครับ จนลึงจนชินแล้วครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนครับสุขสบายดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ